บทสวดตรวจน้ำตอนเย็นอิน,ะนินะันกุญญากรรมในน้าอุปัชยัคุณุตตาราันจาริยุปัจาราชามาตาปิตาญาตากาพิยามามัสุริยจันทิมาราชคุณ pantan nara tidak ramahmara intazarogaga สามาจตเวริกาปิตตะคะเพสัตตาทุกขิมนตุกุญญานิปะตะทานิเมสุขังจติวิถังเตสุกิปังปะติโถวะมาังอิมินาบุญญากัมเมนะอิมินาอุนทิเสนะ เจวะตังอุปาทานาเชทานังเยันตาเนีนาธรรมายวานิพานโตมะมังนัสตุสัพพายิวายาถาชาโตภาเวภาเวอุจุจิตตังสติปัญญาสังเลโควิริยมนามาราพันตุโนกา วิรเยสุเมทธาติปาวะโรนาโทธรรมโมนาโทวารุตตาโมนาโทปจเจกพุทโฌสังโฆนาโตตารมังเตตโตตามุภาเวนะมาโรกาตังราพันตุมาทัสปุญญานุภาเวนามาโร กาจังราพันตุ